สวัสดีครับ พี่น้องพ่อครับอ้ายแสน ชาแนล ครับ มื้อนี้อ้ายแสนมาไถเบิกร่องมันพี่น้อง ไถเบิกร่องมัน มันสำปะหลัง ก็สิเข้าเดือนหนึงพี่น้องอายุ ก็เลยมาไถเบิกร่องไว้พรวนดินเสียหญ้าฝนตกมากก็สิได้ปุ๋ยมาใส่ แดดกำลังร้อนพี่น้อง นี่ กำลังเบิก ให้เพิ่นมาเบิกซอยพี่น้อง ไถผู้เดียวละ
คนกลัวเนี่ยนุ่มแรกๆนี่
ใส่พีดเบิก
เอามัน
โอ้ เศร้าไรมันสำปะหลังเข้าพี่น้อง ถึงฤดูกาล เสียหญ้าพรวนดินคือว่าล่ะเนาะปลูกฤดูกาลปลูกมัน ฝนตกมา ไถเบิก ออกก็สิได้มาพรวนดินพี่น้องเนี่ยเบิกแล้วก็ เหลือประมาณนี้กันเนาะเหลือหลายเติบที่มันร่อนร่องกว้าง ก็สิได้พรวนดิน พรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่กบเขาพี่น้อง ตามฤดูกาลไป นี่ก็เบิก ทีมงานมาเบิกซอย อากาศกำลังร้อนเลยช่วงนี้โอ้แดดคัก แดดคักพี่น้องโอ้ เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเบิ่งใกล้ๆพีดกู ย่ำเลี้ยวก็เลี้ยวอย่างอย่างน้อยพี่น้องรอหน่อยเนาะมันขวม ว่านกับพลิกรอบนึงแล้ว อ๋อเป็นกำลังใจให้ชาวไร่มันสำปะหลังสู่ขู่ทุกคนครับพี่น้องครับ ราคาปีนี้ก็ตกต่ำอยู่เนาะ แต่ว่าก็เฮ็ดต่อไปล่ะชาวไร่เฮาก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์แสนชาแนลไว้ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กัน ชาวไร่มันเฮาก็ได้ สู้ต่อไปคือเก่าละ ชีวิตชาวไร่ เอาคลิปนี้แสน ลาพี่และน้องไว้ซ้ำนี้ครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ